อึ้งมากเผยลุคแปลกตา เผยลุคสุดแบ๊วเจนนี่ Blackpink ทำผมทรงนี้ฮือฮายอดไลค์ถล่ม เจนนี่ Blackpink นะครับถือเป็นไอดอลที่ขึ้นชื่อเรื่องความ fierce มากๆ กับใบหน้าที่ดูค่อนข้างจะจิกแบบดุๆบวกกับภาพลักษณ์และ inner บนเวทีนะครับทำให้สาวเจนนี่เนี่ยดูแซ่บเข้าไปกันใหญ่ แต่เธอเนี่ยก็มีมุมน่ารักน่ารักนะครับจนแฟนคลับเนี่ยต่างเรียกเธอว่าใหญ่เกียวนะครับเพราะอดเอ็นดูแก้มนุ่มๆของเธอไม่ไหวนะครับและล่าสุดนะครับในอินสตาแกรมของเจนนี่ Blackpink ได้โพสต์ภาพของตัวเองในลุคผมยาว ผมถักเปียและไว้ผมหน้าม้า และต้องบอกเลยนะ ภาพเซตนี้นะครับโพสต์ไปเพียงไม่กี่นาทีเท่านั้นนะครับสามารถเรียกยอดไลค์แบบถล่มทลายกันเลยทีเดียวนะครับโดยภาพนี้นะครับบิงพากันไปกดไลค์ถึงเกือบสามล้านเก้าแสนไลค์กันเลยทีเดียวนะโดยรวมถึงนะครับยังมีภาพอีกเซตหนึ่งนะที่มียอดกดไลค์กันถึงสี่ล้านเจ็ดแสนกว่าไลค์เลยทีเดียว โดยผ่านไป เจ็ด ชั่วโมงนะครับ fierce ได้ใจเลยนะยายเกียว แล้วยายเกียวของเรานะครับยังมีการเขียนแคปชั่นว่า Can I be your pink ฉันขอเป็นสีชมพูของคุณได้ไหมนะ ซึ่งเหล่าแฟนคลับนะครับก็ถูกอกถูกใจกันยกใหญ่เลยนะแหมช่วงนี้นะครับเจนนี่ Blackpink มาในแฟชั่นสีชมพูทั้งสองเซตเลยนะ และเพิ่มเติมนะครับยอดติดตาม ไอ จี ของเจนนี่นะครับก็มียอดผู้ติดตามอยู่ที่ สี่สิบแปดจุดหนึ่ง ล้าน follower นั่นเองนะครับปรบมือรัวๆกันเลยทีเดียวนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรหรือมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง